งั้นก็ โอ้โห เต็มแผงครับ แก้วเบียร์ฮะ แก้วเบียร์เต็มแผงครับ ขอหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห สุดเกินครับ สุดจัดไปแล้วครับ จังหวะนี้ครับคูณหกเข้าไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ วันนี้เรามาอยู่กับช่องสล็อตเล่นแล้วรวยครับ โอ้โห ปรบมือครับ เย้ โอเคครับผมนะ เรามาอยู่กับค่ายเกมของ พี จี อีกแล้วนะครับ เรามาอยู่กับเกม Emoji นะครับ ทรัพย์สมบัติ อะไรเอ่ย Emoji เออ ชื่อเกมก็ตรงอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับ ฝากทุกคนอ่านคำเตือนก่อนนะครับนะ อ่านและอ่านให้ละเอียดนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะ มาครับ เราจะมาเริ่มต้นกันเลยฮะ ไป มา ผมพกทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทนะ ผมพกทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทครับ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นกันนะครับ ผมขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับผมนะ สล็อต พี จี สล็อตเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนะครับ ฝากไว้ในกายเธอด้วยนะจ๊ะ มาครับ ผมมากับ bet หนึ่งร้อยบาทครับ ผมรู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็น อ่า เว็บตรงที่ไม่ผ่านเอเย่นนะ ผมเลยพกทุนมาน้อยหน่อยนะครับ ผมขอจัดไปที่ bet ยี่สิบเลยครับ ห้าหมุนผมอาจจะหมดนะครับ ผมเปิดโบเลยฮะ หมุนนอกสักสิบทีครับ ไปเลยฮะ auto ครับ เออ อีโมจิเข้าสวยครับ อุนจิครับ โอ้โห โอ้โห คูณหกครับ สวยครับผม ได้รางวัลก็โตมาที่ตองกองตองตองสี่ โอ้โห รับกำไรมาแล้วครับ ไปต่อนะ เออ อีโต้ครับ อีโต้ เออ เออ อีโต้เขาสวยนะ อีโต้ครับ scatter มาอีก โอ้โห วายมาอีกสามใบครับ เหมือนอังเปานะ เหมือนอังเปานะ สวยครับผม โอ้โห รับมาอีกแล้วนะ รับมาที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ สุดยอดไปเลยครับ เกมโออีโมจิ โอโมจิ แล้วไม่แกจะพูดโอโมจิ แต่เป็นอีโมจิครับ ไม่ใช่อีโมโอโมจิ โอ้โห งงกันหมดแล้ว จังหวะนี้ระเบิดเต็มหน้าจอครับ โอ้โห วายคูณสี่ครับ รับมาอีกแล้วครับ รับมาทีๆเลยนะ เวลานี้ก็จะเป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงนะกับเกมอีโมจิของค่าย พี จี ครับ ค่ายสล็อต พี จี นะ เออ ผมรู้ครับครับ ผมรู้ครับว่า อุ้ยลิ้นพัน ขอโทษขออภัยครับ ผมรู้ครับว่าเป็นเกมอ่าที่ไม่ผ่านเอเย่นนะครับ เป็นเว็บตรงนะ โอ้โห เข้า free spin เลยฮะ โอ้โห คลิปนี้อาจจะพูดแบบติดๆขัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแตกแบบถี่จริงฮะ เออ เพราะเรารู้ครับผมว่ามันเป็นเว็บตรงที่ไม่ผ่านเอเย่นนะ เราเลยพกทุนมาน้อยได้ครับ โอ้โห รับรางวัลก็โตมาอีกแล้วครับ โอ้โห หกร้อยบาทถ้วนครับ ไปกันต่อเลยนะ มาครับผมอีกเก้าหมุนครับ เก้าหมุนฮะโอ้โหอีโมจิ อุนจิเขาบ่อยมากครับ วายสามตัวฮะ โหย คูณสองครับคูณสิบสองเข้าไปครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โห มากันต่อนะ โอเคครับ ตอนนี้เริ่มจะตื่นเต้นแล้วฮะ ตอนนี้เริ่มจะตื่นเต้นแล้วครับ โอ้โหคูณเท่าไหร่คูณยี่สิบสองไปครับกับสามสิบแปดบาทแปดร้อยสามสิบหกครับ เมกะ เมกะนะโอ้โหจัดกันไปต่อครับยาวๆครับผมอีกเจ็ดไม้ครับผมอีกเจ็ดหมุนนะ พกทุนมาแค่หนึ่งร้อยบาทครับ มาดูกันฮะ โอ้โห โอเคครับคูณที่สิบสองไปธรรมดาครับไม่ได้เต็มจอครับผมมา เรามาลุ้นกันต่อเรื่อยๆเลยฮะ เกมอีโมจินะ โอ้โหโอ้โหไหลละโอ้โห หมุนสุดท้ายครับ หมดแล้วครับผม รับรางวัลรวมมาที่ สองพันแปดสิบสี่ บาทครับโอ้ my god ครับไปกันเลยครับไหลนอกกันไปอีกครับ อือหือ อือหือ โอ้โห คูณหกไปสิครับจังหวะนี้ครับ รับรางวัลก็ตกมาที่สี่ร้อยเก้าสิบสองบาทฮะโอ้โหไปกันต่ออีกนะ ไปกันต่ออีกนะอีโมจิเขาสวยครับเออขอแบบสวยๆหน่อยครับ เออ มาครับ ขอแบบมันครับขอแบบมันๆนะ สวยงามครับผมคูณหกนะ รับมาแล้วครับ ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ หนึ่งพันแปดร้อย ฮะ โอ้ขอไปกันต่ออีกนะ ขอไปกันต่ออีกเออ สวยงาม โอเคครับแค่นี้ก็ได้นะเจ็ดสิบสองบาทครับ เราไม่ยื้อครับเราไม่ยื้อต่อ มาต่อครับ โอ้ยขวดแก้วเบียร์แก้วเบียร์ครับโอ้โหเต็มครับเต็มคาราเบลไปเลยครับแถวบ้านเรียกเต็มกราฟฮะโอ้โห ได้ สองพันสองร้อยแปดสิบ ครับ super mega อีโมจิ ไปกันต่อนะ โอเคครับผมขออนุญาตกระเถิบ bet นะฮะ ไปที่ bet สี่สิบครับ มาครับในเมื่อมันให้เราแล้วเราก็จัดกันไปแบบยาวๆเลยฮะ เราจัดกันไปแบบยาวๆเลยครับผมนะ เออ โอ้โห มันไม่ผ่านเอเย่นอะนะมันเป็นเว็บตรงอะ ได้ง่ายมากครับ super mega สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทครับ ลงทุนมาแค่หนึ่งร้อยบาทจัดกันไปต่อครับโอ้โห ช่วงเวลาแจกครับ นะเกมนี้ เอ้ยเกมทุกเกมของค่าย พี จี ครับผมมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะ โอ้โหเต็มแผงเลยครับช็อตนี้ครับ โอ้โห สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับ super mega อีโมจิ ไปกันต่อนะ ไปกันต่อเลยครับ โอ้โห scatter มาอีกครับ สิบหมุนฟรีครับ เริ่มครับผม มาครับการหมุนฟรีฮะ เออ ได้คูณสองมาครับ มาครับ ถึงมันจะไม่มีอะไรเข้าแล้วก็เก็บคูณไว้ได้ครับ โอ้โห โอ้โห คูณเท่าไหร่คูณสิบครับ โอเค ยังไม่น่าตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่ครับ มาดูกันต่อฮะ เออ วายเข้ามาสอง ยังไงต่อครับ ระเบิดฮะ โอ้โห คูณสิบสี่ครับ โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับ ไปกันต่อนะ ยังไงต่อครับ ยังไงต่อฮะ ขอต่อหน่อยฮะ ขอต่อหน่อยครับ โอ้โห โอ้โห อีโมจิกับปังตอครับ อีโมจิกับปังตอฮะ โอเคครับผม มากันต่อนะ เออ วายเข้าหนึ่งซองครับ คูณยี่สิบครับ โอเคครับผม รู้สึกว่า scatter นี้ก็จะแบบเบาๆนะ ไม่มีอะไรให้น่าตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่ครับ โอ้แต่ก็ได้ครับ แต่ก็ได้อยู่ฮะ เออ ลูกระเบิดนะ เออ รูปหมาครับ ปังตอครับ อีโต้นะ โอเคครับ คูณยี่สิบสี่ครับ ช็อตนี้ฮะ โอ้โห พออยากเห็นอะไรตื่นตาตื่นใจจัดมาเลยครับ พันหกร้อย ครับ รางวัลเมกะครับ จัดกันไปต่อฮะ อีกสามหมุนครับ โอเคครับ ปังตอกับเบียร์ โอเคอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ นะ มาครับ อีกหนึ่งหมุนฟรีฮะ มาต่อครับ ขออีกหน่อยฮะ เออ หมุนสุดท้ายขอหน่อยฮะ โอเคครับ หมดแล้วนะ คูณยี่สิบหกครับ โอ้ได้เยอะอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปครับ เงินรางวัลรวมที่ สี่พันห้าร้อยสิบสอง บาทครับ เฮ้ย สุดยอดครับ โอ้ my god นะ โอเค ผมขอกระเถิบเบ็ดลดลงหน่อยดีกว่านะ โอเคครับ ยี่สิบ ครับ โอเค วายกับ scatter ครับ แก้วเบียร์ครับ scatter เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกหนึ่ง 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 โอ้โห ไม่มานะ ไม่มานะ มาหน่อยครับ มาหน่อยฮะ scatter ฮะ อื้อหือ เข้ารัวๆเลยครับ เข้ารัวๆเลยนะ ขอหน่อยครับ ถ้าไม่ให้ก็หยุดแค่นี้แหละ เอ้า งั้นก็ โอ้โห เต็มแผงครับ แก้วเบียร์ฮะ แก้วเบียร์เต็มแผงครับ ขอหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห สุดเกินครับสุดจัดไปแล้วครับจังหวะนี้ครับคูณหกเข้าไปครับโอ้โห สองพันสองร้อยแปดสิบ super mega อิโมจิครับไปกันต่อเลยนะ โอเคครับเต็มแผงครับเต็มคาราเบลไปเลยครับ ทุนหนึ่งร้อยบาทครับบวกมา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาทครับ โอ้โห สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับผมนะใครถูกใจยังไงครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับคลิปหน้านะครับผมนะใครที่ชอบครับผมฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมตามกันเข้าไปนะครับผมนะสล็อต pg สล็อตเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะครับอย่าลืมกันนะครับโอเคครับขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ